ต่างชาติเที่ยวไทย 2 ล้านคนไร้เงายุโรป สหรัฐติดท็อป 5 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ ต่างชาติเที่ยวไทยปี 2567 3 สัปดาห์แรกของปี ทะลุ 2 ล้านคน จีน มาเลเซีย เกาหลีใต้ ติดท็อป 3 ยังไร้เงาสหรัฐ ยุโรป เชื่อโมเมนตัมจีนยังเป็นบวกจากมาตรการฟรีวีซ่า นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า ข้อมูลจากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬา ณ วันที่ 22 มกราคม 2567 พบว่า มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยสะสม ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 21 มกราคม 2567 ทั้งสิ้น 2,015,942 คน โดยจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ 1. จีน จำนวน 306,805 คน 2. มาเลเซีย จำนวน 218,453 คน 3. เกาหลีใต้ จำนวน 153,135 คน 4. รัสเซีย จำนวน 150,286 คน 5. อินเดีย จำนวน 105,740 คน รายงานระบุว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา 15-21 มกราคม นักท่องเที่ยวกลุ่มการตลาดระยะใกล้ มีการฟื้นตัว โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน ที่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามามากที่สุด โดยมีปัจจัยความต้องการการท่องเที่ยวต่างประเทศ และจำนวนเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้นของจีน การยกเว้นมาตรการลงตราหนังสือเดินทาง หรือวีซ่าฟรีให้แก่นักท่องเที่ยวจีน ส่งผลให้สัปดาห์ที่ผ่านมาในภาพรวมไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้น 715,579 คน เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้า 20,753 คน หรือ 2.99% คิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทย เฉลี่ยวันละ 102,226 คน โดย 5 อัตราแรกของนักท่องเที่ยวต่างชาติในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่ จีน 120,381 คน เพิ่มขึ้น 15.12% มาเลเซีย 73,085 คน ลดลง 10.12% เกาหลีใต้ 55,218 คน เพิ่มขึ้น 2.21% รัสเซีย 48,114 คน ลดลง 5.11% อินเดีย 40,300 คน เพิ่มขึ้น 14.37% สำหรับสัปดาห์นี้ 22-28 มกราคม คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติปรับตัวเพิ่มขึ้น จากความต้องการการท่องเที่ยวต่างประเทศของชาวจีน และจำนวนเที่ยวบินขาออกของจีนที่เพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามดูกันบ้างนะครับ ว่าเขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของประเทศไทย ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า เพื่อนของผมไปประเทศไทยปีนี้เป็นรอบที่ 4 แล้ว และล่าสุดก็ไปดูคอนเสิร์ตที่เมืองไทย เล่าให้ผมฟังว่าที่นั่นได้ยินแต่ภาษาเวียดนาม ภาษาจีนและภาษาเกาหลี และเขาก็เจอคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นจำนวนมาก ที่ไม่ใช่คนไทยเต็มไปหมด ผมไม่ได้เป็นคนรังเกียจประเทศตัวเองนะ แต่อยากจะบอกตรงๆว่าผมชอบเมืองไทยก็เท่านั้นเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เวียดนามวิวก็สวยแถมยังร่ำรวยวัฒนธรรม แถมอาหารก็ยังอร่อย นี่มันอาจจะเป็นเหตุผลเป็นเรื่องของคนก็ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยนั้นเหมาะมากสำหรับการไปเที่ยว เพื่อนชาวต่างชาติของฉันที่รักการเดินทางส่วนใหญ่ ก็จะเคยไปประเทศไทยอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่ง มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เคยเดินทางมาที่เวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ นี่มันอะไรกัน ฮานอยมีการวางแผนอย่างดี แถมได้ไปทัวร์ฮาลองที่สวยงามอีก แถมยังมีตึกสูงมากมาย ทำไมไม่มีคนมาเที่ยวเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการพูดถึงกรุงเทพ การท่องเที่ยวของไทยจะต้องมีหลายคนดูถูกประเทศตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็ได้พูดประชดประเทศของตัวเองว่า ก็เวียดนามเป็นซะอย่างนี้ไง เมื่อคืนฉันไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ยาจาง พอเช็คอินออกมา ราคาอาหารไม่เหมือนกับที่อยู่ในเมนู ทางร้านก็แจ้งว่ามันมีการขึ้นราคา แม่เจ้า ขนาดเป็นร้านอาหารใหญ่นะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารข้างทาง มันจะขนาดไหน บางทีฉันก็ท้อแท้กับการท่องเที่ยวในประเทศจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าคนเวียดนามมีความนับถือตัวเองสูง จึงไม่ค่อยต้อนรับชาวต่างชาติ จึงทำให้ไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเท่ากับประเทศไทย หรือว่าโพสต์ของคุณตั้งใจเพื่อดูถูกประเทศของตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เวียดนามมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และอาหารก็อร่อยมากมาย แต่ว่าไม่มีใครอยากมาเที่ยวช่างน่าสงสาร ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือโฮจิมินห์ก็ไม่ติดอันดับการท่องเที่ยว ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เราควรจะเดินทางไปประเทศไทยเพื่อให้ได้เห็นถึงการพัฒนา ได้เห็นผู้คน ได้เห็นระบบการขนส่งคมนาคม สถาปัตยกรรม รูปแบบการท่องเที่ยว รวมถึงได้เห็นแฟชั่นและอาหารของพวกเขาด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ โดยทั่วไปแล้วการที่ไทยเปิดเสรีกัญชาทำให้มีนักท่องเที่ยวที่นั่นมากขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเสมอ พวกเขามักจะรู้ว่านักท่องเที่ยวต้องการอะไร โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ไปเที่ยวประเทศไทยนั้นคุ้มค่ากับการเดินทาง ฉันอยากไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ตอนนี้ฉันเดินทางไปที่กรุงเทพคนเยอะอย่างกับมด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยนั้นสนุกสุดๆ และฉันก็มีความสุขมากที่นั่น ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันไม่รู้สึกแปลกใจอะไรกับข้อมูลนี้ ประเทศไทยได้ขึ้นอันดับที่1 พวกเขาพัฒนาไปเรื่อยๆ ในขณะที่เวียดนามไม่มีเมืองไหนติดอันดับ เราควรเรียนรู้จากพวกเขาบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยสุดยอดมาก ไปที่นั่นแล้วสนุกจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เมื่อเปรียบเทียบเรื่องวิวทิวทัศน์และอาหาร เวียดนามก็ไม่ได้ด้อยกว่าไทยแต่อย่างไรเลย แต่ทำไมคนเวียดนามยังนิยมเดินทางไปต่างประเทศอยู่ อย่าว่าแต่ชาวต่างชาติเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ฉันคิดว่าชาวเวียดนามควรจะเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องของการท่องเที่ยวซะก่อน พวกเราควรจะมีอาหารที่หลากหลายมากกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศใกล้เคียง อย่างเช่นอินโดนีเซีย หรือว่ามาเลเซีย ก็อยากไปเที่ยวประเทศที่มีอากาศหนาว แต่พวกเขาไม่สามารถหาอาหารอิสลามกินได้ พวกเขาต้องกินแต่เฝอ บานมี่ และขนมปังตลอดไป ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เราควรเรียนรู้จุดเด่นของพวกเขา เพื่อนำมาเปลี่ยนจุดที่ด้อยของพวกเรา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันอยู่ที่เยอรมัน แต่เพื่อนร่วมงานต้องการไปที่ประเทศไทยเท่านั้น ฉันโฆษณาประเทศเวียดนามตลอดเวลา แต่พวกเขาก็ไม่กล้าไป ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ รัฐบาลเวียดนามไม่มีมาตรการป้องกันเช่นประเทศไทย ดังนั้นคนที่ขายสินค้าให้นักท่องเที่ยวเวียดนามยังคงทำเช่นเดียวกัน ยากที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติบอกว่าคิดถึงกรุงเทพหรือประเทศไทย เมื่อเห็นภาพประเทศไทยหรือกรุงเทพแล้ว เวียดนามก็หวังว่าจะมีแขกมามากเท่าที่ประเทศไทย ถ้าเขาบอกว่ามาแล้วไม่กลับมา เวียดนามควรพิจารณาใหม่ว่าจะต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันอยู่ในเวียดนามวิวทิวทัศน์สวย แต่สิ่งที่ฉันไม่ชอบคือเสียงดัง ต้องถามราคาทุกที่ ไม่มีที่ท่องเที่ยวในเวลากลางคืน หลังจากไกด์ส่งคุณที่โรงแรมเวลา 19:30 น.ไปนอนซะ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า เปรียบเทียบกับวิวทิวทัศน์สวยๆ อาหารเวียดนามก็ไม่เลว แต่การเดินทางแย่ไร้จรรยาบรรณแม้แต่คนเวียดนามยังกลัวที่จะเดินทางในประเทศ อย่าว่าแต่เพื่อนต่างชาติเลย ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ